ต้องตีออกไปทั้งพุ่นยังสิบ่เข้าตีไปฟังหัวทั้งพุ่น ทั้งนี้ลมมันแฮงตีโด่งโพด บ่ซั่นก็ตีพุ่งๆเอา ข้างนอก
ปล่อยปล่อยปล่อยลง เอา เสียงเหนือไกล มึงส่งเสียวเหนือไกลเลย ใบพัดก็เริ่มเอาเลย
ก็ยังว่ามันกัดที่พี่แป๊ะ
แม่แม่แม่ทำให้ไล่ไล่ อันนี้ข้าว
ยังเปะ
ไม่พัดหายไปใส่
<laughs> อหย่างมึงเขาไม่ติ
เงื้อดึงยาปลอมมานำเป็นนี่ไหม
ออกวะออกยังออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ใบพัดหายไหมเอา
<laughs> เงี้ยหาย
กิบหงางออกเลยไหม เป็นตัวเดตากวะ
ยกขึ้นรถโอ้ยเต็มปากไปเลย เบียงมาทั้งข้างพี่ตักเนี่ยพี่ เรียบร้อยเย้
เอาถ่ายรูปถ่ายรูป
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
จับบ่เป็นจับไทย
ถ่ายไว้เจ้านี่เตอร์เนี่ยเนาะ ยกขึ้นมาปาเด็ก
นกกาน้ำติดรอบเก่า เป็นรอบเก่า
ปาดคนเลย
ครับเราจะมาช่วย นกกาน้ำนะครับ สองตัว
กัดบ่
กัดแล้ว
โอ้
ไล่มันออกมาทางนี้ เอาตาย ติด ไปนี่เอามันขึ้นมาทางนี้นี่เอามัน
ส่วนขาติด จับหางดึกออกมาหน่อย นี่งูมากัดมือเจ้าเลย หัวมันติดเออ
มันเลยสิใจขาดตายก่อน
ปาดเรื่องตัว โจกเข้าไปทางในแม่พี่โจกข้างหลังมันกัดมือเอาตัว เออ
ออกมาซะ
ตาย
อย่าปาดคอขาดุน ยากมาก
จับคอเลยแม่ กำคอแม่ เออ กำคอเลยแม่น กำคอมันน่ะ
กำขามัน
ละ กำคอมันกำคอมัน ไปไว้ในตี บ่ออก
เออออกแล้วไป
มันออกบ่ได้แล้ว ออกเลย
เดี๋ยว
เอาไปติดงาไหม
ลงบ่ได้
มันหมดอย่างเดียวเลย
มันมุดลงไป
จับรอบยกขึ้นมึงเออจวกเลยเด้อ
เดี๋ยวบอกว่ามันติดนั่นน่ะเห็นบ่น่ะ
เอ๊ะหูใหญ่เนาะ เอ้า
บ่ออก
ตั้งแต่ว่ามันกัดมันกล้าจับเลย
เว้ยมันบ่กัดตายดอกงา
เฮ้ย
<laughs> ไปแล้วครับไปแล้ว
ปวดอะไร